King and Queen Miss Walaiporn POUNGSUWAN Star Angel Teacher Biology Biography Earth Vibration High Speed Slick World Land Now New Command Angel March 3 2568 B Command Warning Disaster Around the World On February 24 2568 BA Disaster Event A wildfire and forest fire which spread to the forest area, and the trees were burned until they were completely turned into ashes. The event happened rapidly in the United States, the capital city of the United States. Suddenly, there was a sudden disaster, a flood disaster, in the capital city of the United States immediately after the forest fire broke out. About 12 hours later, therefore, two continuous disaster events occur within 1 day when the forest fire reached the capital city. A flood disaster occurred and extinguished the fire that burned the city until it was completely gone. The flood washed away the remaining embers and turned into ruins. It seemed like a stroke of luck had turned into a disaster. There was a sudden disaster event in the Amazon region, and there was a risk of danger there. Therefore, everyone should report to the authority to evacuate from the area. Due to the danger in the Amazon region, an earthquake separated from Amazon altogether, and this has led to a high risk and danger. Therefore, it is necessary to evacuate to a safe area and carefully inspect the new area to ensure there will be no recurring disasters. All officers must perform their duties rigorously. King and Queen Miss Walaiporn POUNGSUWAN Star Angel Teacher Biology Biography Earth Vibration High Speed Slick World Land Now New คำสั่ง นางฟ้า วันที่ 3 มีนาคมปีพุทธศักราช 2568 คำสั่งเตือนภัยพิบัติร้ายแรงทั่วโลก ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 ได้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติอัคคีภัยไฟป่าหรือไฟไหม้ใบไม้แห้งในเขตป่าและลุกลามไหม้ต้นไม้แห้งจนกระทั่งไหม้ต้นไม้สด เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นรวดเร็ว ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขตเมืองหลวงสหรัฐอเมริกา และในฉับพลันนั้น ได้เกิดความช่วยเหลือจากเหตุการณ์ภัยพิบัติร้ายแรงอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลัน ในเขตเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกาทันทีภายหลังจากไฟป่าลุกลามนั้นเกิดขึ้นมาประมาณ 12 ชั่วโมงถัดมา ดังนั้นเหตุการณ์ภัยพิบัติ2เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องกันภายใน1วัน เมื่อไฟป่าไฟไหม้ป่าจนถึงเมืองหลางแต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมมาดับไฟป่าที่ไม่เมืองจนหมดแล้ว น้ำป่าไหลหลากก็มาดับไฟดับเชื้อไฟที่หมอดูไม่เหลือแต่ซากสิ่งก่อสร้างแล้ว เหมือนโชคช่วยแต่กลายเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ถาถมเข้ามาในเวลาที่เลวร้ายที่สุด ในหัวข้อนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดูแลพื้นที่ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการเป็นพื้นที่ของเมืองหลวงเก่าของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นบุคคลที่เคยอยู่ในประเทศเขตที่เกิดศาสนาหลายศาสนาเช่นศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนายิว ในประเทศพาราณสีแต่อย่านอนก็ตามเนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ไกลกันกับประเทศพาราณสีเนื่องจากมีการอพยพเข้าไปใช้พื้นที่ป่าของสัตว์ป่าเนื่องจากพื้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราเรียกว่าสหรัฐอเมริกานั้นคือประเทศของอเมริกาเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ของสัตว์ป่าเป็นพื้นที่ที่สัตว์ป่าอยู่อาศัยและหลังจากมีการบุกรุกสัตว์ป่าอยู่ไม่ได้มีการถางป่ามีการลบพื้นที่ของสัตว์ป่าจนกระทั่งพื้นที่นั้นไม่เหมาะสมไม่มีความสมดุลทางระบบโดยรวมทำให้เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์เราเรียกว่าภัยพิบัติซึ่งภัยพิบัติ นั้นเป็นภัยพิบัติร้ายแรงทุกชนิดคือภัยพิบัติไฟป่าเมื่อเกิดฤดูแล้งร้อนและยังเป็นภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อเกิดฝนตกหนักในทุกฤดูกาลหรือที่ไม่ใช่ฤดูกาลโดยตรงก็ยังมีฝนตกหนักได้และรวมทั้งยังน้ำท่วมได้และยังมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องคือเหตุการณ์ของพายุหมุนรุนแรงเนื่องจากความไม่สมดุลทางสภาวะอากาศและสภาวะภาคพื้นและภาวะภาคอากาศไม่สมดุลจึงเกิดเป็นห้วงอากาศที่ไม่มีอากาศหายใจหรือเป็นช่องว่างของอากาศทำให้เกิดลมหมุนภายในช่องว่างอากาศทำให้เกิดการดูดสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งก่อสร้างหรือเป็นวัตถุบนโลกหรือบนพื้นผิวโลกนั้นดึงขืด พ้นไปในอากาศในช่วงของการที่มีเป็นช่องว่างของอากาศที่หายใจไม่ได้ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดทุกนาย